ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
Brother,
เก่ง
brother, I want play.
โอเค
You can teach me?
อ่าช่วยสอนช่วยสอนได้ไหมครับ Teacher teach
Teacher me.
yeah
I want play.
no no
ชาลีครับ ชาลี
wait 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 Charlie teach you
Teach me.
yeah
Teacher, teacher.
yeah teacher Charlie teacher
Okay.
Charlie
Teacher not want to play.
อ่า teach สอนขับหนะครับ
Teacher me. Teacher me.
ใช่
Can?
แคนแคนเดี๋ยวเดี๋ยวพาลากก่อน เดี๋ยวลากแบบว่าพยายามไม่คว่ำมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
sit uh no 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 yeah
อ่าอ่า
You can here? Yeah.
ตอนนี้ก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะครับ ขอโทษผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่บนน้ำแล้วก็ถือสองกล้องเลย ตอนนี้ดูของพี่จีน่าแล้วก็ของขุยอันด้วยนะครับนั่นแหละ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ไปเลย ไปเลย แล้วตอนนี้ก็จะไม่เห็นพี่จีน่าแล้วที่ออกไปเจ้าพระยามา เนี่ยฮะ ต้นเสียง ต้นเสียงมาแล้วครับ ต้นเสียงมาแล้ว
เลยกลับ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 เลย
ต้นเสียงมาแล้ว ต้นเสียงมาแล้ว
นี่นะเวลาแบบ พี่ก็แบบว่าชอบไปอยู่ในสระ
เอ่อ เป็นน้องขุงขิงนะครับ น้องขุงขิงกับขุยอันนะ
เอาหัวพี่ลงไปแทนได้ปะแบบอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยได้ปะเออเอ็มแปลกๆอยู่นะ
เป็นน้องขุงขิงขับนะครับ ขุยอันซ้อนนะครับ
ตกน้ำปะ
ส่วนพี่แน็กก็เกาะมา
อย่างนี้ไม่ค่อยดีนะดูหน้าพี่
นี่น้องขุงขิงเอาคืนนะ เป็นไงล่ะ น้องขุงขิงเอาคืนนะ เอาคืนพี่ชาลีนะครับ
โดดน้ำแล้วตะโกนมาช่วยหน่อยแปลกๆปะพวกเราตอนเนี้ยแปลกๆปะ
สาวซิ่ง สาวซิ่งฮะ
ชาลีพาไปตรวจโรงพยาบาล ที่ที่ต่อคิวชื่อว่าร้านอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ขอเชิญหมาย
พี่พี่เขาดาวไหนพี่พี่ชาลีเป็นคนอุ้ย ไม่เน้นวิว เน้นวิวค่ะ
ขอเชิญหมายเลข สิบห้า
พี่ตาพี่ตาโอเคเลยร้านนี้อร่อยเลยจริงเหรอ
ที่จุดรับเมนูค่ะ ขอเชิญหมายเลข สิบแปด
ทำไมรัดผมคะ
ที่จุดรับเมนูค่ะ
อันนี้พี่สาวนะคะ
ขอเชิญหมายเลข
ไม่
สิบแปด ที่จุดรับเมนูค่ะ
เลขที่ยี่สิบสามเหรอ เร็วอยู่ อ้าวขนมเราอย่าลืมนะ หายไวๆนะคุณ เท่ไหมคะ <laughs> อะไรนะ เจ็บตา ใส่แว่นก็ขายแว่นซะเลย
ขอเชิญหมายเลข ยี่สิบ ที่จุดรับเมนูค่ะ ขอเชิญหมายเลข
ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบ
บอกแล้วมันแป๊บเดียวเอาเอาถุงมานี่หนูถือถือถือ
ที่จุดรับเมนูค่ะ ขอเชิญหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ที่จุดรับเมนูค่ะ
ยี่สิบสามค่ะพี่พี่
ขอเชิญหมายเลข ยี่สิบเอ็ด
ไม่ได้ให้
ที่จุดรับเมนูค่ะ
ใกล้ได้กินแล้วใช่ใส่แว่นเท่มาก ก็คือถืออ่ะเดินบนเนี่ย
ขอเชิญหมายเลข
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ที่จุดรับเมนูค่ะ ขอเชิญหมายเลข ยี่สิบสอง ที่จุดรับเมนูค่ะ
ซื้อแว่นแล้วด้วย มันมันเก๋มากทุกคนแบบ มันไม่หนักแล้วมันก็ แล้วดูดูดูค่ะแว่น เนี้ย ยี่สิบสองแล้ว
เปิดเปิดที่ครับเปิดที่ที่เวลาที่จะใส่เบอร์คิวของคุณสองสั่งเองเลยจ้ะเดี๋ยวเบื้องต้นเลือกโซนริมทะเลมีหลังคาและไม่มีหลังคาไปให้จ้ะ ใส่เบอร์สองสองจากลงไปรอด้านนี้จ้ะ กดปิดจ้ะ นี่เป็นหมูที่ลงไปเป็นเมนูย่อยจ้ะสั่งได้เลยครับจ้ะสั่งต่อได้เลยจ้ะ
ยี่สิบสามยังไม่ถึงค่ะ
จ้ะ สักครู่จ้ะอยู่ที่หน้าจอจ้ะพี่ขาของคุณหมายเลขยี่สิบสามคือสี่ท่านเนาะ
ใช่ค่ะ
ชื่อ
ขุงขิง
โอเค เดี๋ยวเบื้องต้นเลือกโซนริมทะเลมีหลังคาและไม่มีหลังคาไว้ให้นะจ๊ะ
ค่ะ
รอสักครู่นะครับ
ขอบคุณน้องที่พาขุยอันเล่นน้ำนะคะ ได้เลยค่ะ ก็เมื่อคืนคุยกับพี่ๆไว้อะ
ขอเชิญหมายเลข
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามขออนุญาตส่งเมนูขอเบอร์มือถือจ้ะ
ยี่สิบสามที่จุดรับเมนูค่ะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้าจ้ะ
เจ็ดห้าหนึ่ง
ขอเชิญหมายเลข
เจ็ดห้าหนึ่งจ้ะ หนึ่งเจ็ดห้าสี่จ้ะเปิดเอส
ยี่สิบสาม ที่จุดรับเมนูค่ะ
เอสจ้ะ เปิด เอสเอส
เอสเอ็มเอส
เปิดลิงก์ที่ได้รับนะจ๊ะเปิด เอส เอส เปิดลิงก์ที่รับใส่เบอร์คิวของคุณสั่งอาหารได้เลยจ้ะ
เอส เอ็ม เอส
จ้า ยืนรอด้านนี้
ลูกค้าร้านอาหาร สแกนรับบัตรคิวที่หน้าจอได้เลยครับ
มียังจ้ะ ดีครับเปิดลิงก์ที่ได้รับจากใส่เบอร์คิวจ้ะ เปิดลิงก์
เปิดลิงก์ในเน็ตใช่ไหมคะ
ไม่เปิดลิงก์จากมือถือจากกล่องข้อความมือถือของมันไม่มาเนาะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตจากของคุณ สแกนได้เลยจ้ะ สแกนแล้วก็ใส่เบอร์คิวของคุณได้เลยจ้ะหมายเลข
สแกน
โต๊ะในอาคารอย่างว่าง
ยี่สิบสาม
ไม่เน้นเบียร์ ขอเชิญได้เลยครับ ไม่ต้องต่อคิว
ใส่เบอร์คิวได้เลยจ้ะ ผมคุณยืนรอด้านนี้เลยจ้ะ
เอาใหม่
กดศูนย์กดเคลียร์จ้ะย่อลงครับ ใส่หมายเลขสองสามจ้ะ กดปิดครับนี่เป็นหมวดหมู่จิ้มลงไปจะเป็นเมนูย่อยนะจ๊ะสั่งได้เลยจ้ะ ในอาคารได้ไม่เกินสี่ท่านนะจ๊ะได้โต๊ะเลยทานข้าวเลยมาจ้ะ
เริ่มสั่ง
ในอาคารได้โต๊ะเลยไม่ต้องรอมากี่ท่านจ๊ะมาลุกมาเลยจ้ะ
เริ่ม
กี่ท่านจ๊ะสามท่านมาด้านนี้จ้ะ
สั่งได้เลยไหมคะ
เดินได้เลยครับผมนี่จ้ะ
โต๊ะในอาคารอย่างว่าง
สามเนาะ
ไม่เน้นเบียร์
ขอแค่โต๊ะเดียวก่อนนะเอา
ขอเชิญได้เลยครับไม่ต้องต่อคิว
เรายังไม่รู้โต๊ะไหม
รอด้านนี้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวเปิดจอสักครู่ครับ
อ๋อนั่น
เลือกได้เลยแล้วมันแล้วมันจะไปจะไปอยู่ที่ตะกร้าจ้ะ ถ้าไม่โอเคกับมันปุ๊บไปที่ตะกร้ากดยกเลิกก็สั่งได้อีกเหมือนเดิม
อ่ะ
ลูกค้าร้านอาหาร สแกนรับบัตรคิวที่หน้าจอได้เลยครับ
ไปหน้าถัดไปก็ได้หน้า home ก็ได้ใช่ไหม กดหน้า home เนี่ย
ท่านใดสนใจดูเมนูเข้าไปที่อินสตาแกรมสายลมบางปูเป็นภาษาอังกฤษนะฮะอินสตาแกรมสายลมบางปูมี คิว อาร์ code ไปดูเมนูได้นะครับ
ขอเชิญหมายเลข ยี่สิบสี่
หมายเลขสองสี่มาจ้ะ
ที่จุดรับเมนูค่ะ
สองสี่สี่ท่านยังอยู่ด้วยกันไหมจ๊ะสองสี่ยกมือครับ
ขอเชิญหมายเลขยี่สิบสี่
ไม่อยู่ยกเลิกจ้ะ
ที่จุดรับ
กุ้งกุ้งพวกพี่เกเอาเอากุ้งอบวุ้นเส้นด้วยนะอัน กระเทียมพริกเกลืออะไร
อันนี้
พริกเกลือ สามรสหรือเปล่า
แต่ว่า
จะไปจะไป
ลูกค้าร้านอาหาร สแกนรับบัตรคิวที่หน้าจอได้เลยครับ
ต้องปิดฟังเลย
จะยืนยันรายการเมื่อคุณได้ที่นั่งแล้ว นี่เรายังไม่ได้ที่นั่ง หอยปลาหมึก
ใช่เดี๋ยวหนูหนูมาบอกพี่ก่อนเมื่อกี้หนูดับไปเฉยๆเดี๋ยวพี่ๆตกใจ บ๊ายบายนะคะ
น่าจะอยู่ใน
โต๊ะแมวอย่าง
บ๊ายบายแล้วดึกๆมาใหม่
ไม่เน้นอยู่ ขอเชิญได้เลยครับ ไม่ต้องต่อคิว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ